สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปอกส้มที่มีเปลือกแข็งแบบง่ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นส้มโดยทั่วไปปกติเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะปอกกินได้เลย แต่ถ้าเป็นส้มที่มีเปลือกแข็งแบบนี้ เราก็จะต้องมีวิธีในการปอกในการหั่นนะคะ เพื่อที่จะให้เรารับประทานกันง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องนำผลส้มไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ พอเราล้างเขาสะอาดแล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมปอกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เริ่มจากการหั่นหัวกับท้ายของเขาออกก่อนนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็หั่นครึ่งนะคะ เพื่อแบ่งเขาออกเป็นสองซี่ค่ะ จากนั้นเราก็เอาแกนไส้ข้างในออกนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หั่นแบ่งครึ่งอีกทีนึงค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆใช้มีดสไลด์เนื้อส้มออกมานะคะ ระวังมือกันด้วยนะคะ แล้วถ้ายังมีเยื่อขาวๆติดอยู่ตรงเนื้อส้มค่ะ เราสามารถที่จะฝานออกได้นะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะ ระวังเนื้อจะเละนะ แล้วเราก็ค่อยๆทำไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ค่อยๆสไลด์เขาออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จัดใส่จานนะคะ เรียงให้สวยงามค่ะ ค่อยๆหั่นไปทำให้เต็มจานเลยค่ะ ถ้ามีเม็ดแล้วก็เขี่ยเม็ดออกนะคะ เวลาทานจะได้ทานง่ายขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราปอกส้มแล้วเราก็จัดใส่จานเรียงกันให้สวยงามแบบนี้นะคะ หน้าตาที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ ในการปอกส้มที่มีเปลือกแข็งนะคะ ก็ลองนำไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาแนะนำกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ